เป็นการพบกันระหว่าง ครึ่งแรกเป็นฝ่ายเขียนลุกแล้วเป็นก่อนสำหรับทายปีศาจแล้วใส่ซ้ายทันทีซ้ายทันที ใส่ขวาทันทีเจ้าต่อทีเจ้าต่อหมุนแล้วได้พลิกแล้วยังไงเปิดออกมาทางขวาหลุดมาแล้วใส่ขวาชนแล้วมาแล้วใส่ขวาชนแล้วออกมาทางด้านซ้ายเจวสัน ตันเล่นกันมาใหม่คิงก่อนบายเอาแล้วเลี้ยงจี้ขึ้นมาหนึ่งสองได้ไม่ได้ลูกนี้คิงคิงทางซ้ายคิงแล้วใส่ซ้ายลูกนี้เรียบเรียบคิงแล้วใส่ซ้ายลูกนี้เรียบเรียบอีกแล้วหนึ่งสองแล้วเบิ้ลขึ้นมายิงเบิ้ลขึ้นมายิง เปิดมาไม่ผ่านเอาแล้วยังอยู่ ย้อนกลับมาทางขวาเมียวไหลกลับมาแล้วใส่ซ้ายมาสี่บางแคบ คืนมาเล่นกันใหม่เจ้าเจอาเจ้าเฮงยศวัตรยศวัตรเลี้ยงจี้เข้ามาแล้วใส่ซ้ายโล่งโล่งเรียบร้อยมาแล้วใส่ซ้ายโล่งโล่งเรียบร้อยยี่เจ้าเพลยี่เจ้าเพลแล้วใส่ซ้ายมายังไม่ผ่านพนาชัย มาสำหรับผู้รักษาประตูของทางกานดาศูนย์ศูนย์เจ็ดครับพนาชัยไหลกับถึงสองกับเจ้าเบียร์หลุดมาแล้วคิงแล้วใส่ซ้ายโล่งๆแล้วประตูที่สามเอาจนได้สำแล้วคิงแล้วใส่ซ้ายโล่งๆแล้วประตูที่สามเอาจนได้สำเร็จเอาแล้วกระชากมาแล้วใส่ซ้ายทันทีเอาแล้วกระชากมาแล้วใส่ซ้ายทันทีทิวเปิดขึ้นมาด้านในได้บอลแล้วใส่ขวาทันทีติดเซฟได้บอลแล้วใส่ขวาทันทีติดเซฟ ไม่ผ่านพนาชัยปัดออกหลังไปเตะมุม